สวัสดีสวัสดี Hi everyone We are here at วังวังน้ำทิพย์โฮ h o m e s t at เมืองเฟืองโปรวินซ์เวนเชียนครั้งนี้ครับรเจ้ายืนอยู่เงินแพ้วังน้ำทิพ เมืองเฟืองอแขวงเวียงจันทร์ทิศตะวันนี่จะงามหลไรขนาดยามแมลงประมาณ4ี่โมงดินี่เรือนแพนี่จะยืนกันอย่ก็เป็นว่าเป็นเรือนแพเสียเดเลยขนาดเด้อก็มีขา่าวเจ้าไปีชัยมาแล้วเมื่อกี้นี่อยุทธภัณฑ์มันผ่าเลือง,เร,องเรือนแพผ่าเลืองตัวนี้เรือนแพวังน้ำทิพย์เนาะแล้วก็ กายมันก็เป็นแคล,ลว้วเงินแพ้ก็ได้ถามไปแล้วเนะาะกับลักษณะเดียวกันนี่วิวในสิงห์ามสิงห์งามสวยงามไหลงามหลอันนี้เป็นน้ำลีกด้วยน,น้อยเด้ออิสนาน้ำลีกรีเวอร์ีิสรเมืองฟืงโพรวินสโเฮิม ดูโฟนเบอร์ทุกอ่าดีเทลเอาไปเนาวังน้ำทิพย์เงนเหล้าเงินเฟืองทานสามารถสามารถติดตามได้ตามนี้เนาะข้างในเนาะเลี่ยดแล้วกัโทรศัพท์ต่ำนเบอร์โทรศัพท์ต่าเลยแต่ขับจะได้รายละเอียดมาแล้วว่าคืนนึ่งสามแสนหเนาะแล้วทานสามารถ เอาเครื่องมาปรุงอาหารได้ในเฮือเนาะเป็นบทจำกัด <No. S 1> Like I said, you can bring the food come c o o k here they have uh, chicken for you and cooking stuff uh, one night cost about twenty dollars a night yeah twenty dollars a night the rooms all there but it's just a rock. yeah, yeah. Okay. very nice very nice but in the morning in the morning i saw the too many clips uh, the too many youtube posts in the morning they will have a uh, monk ride the boat uh, to do a Takbath uh, and you can uh, do the Takbath in the morning, early in the morning. Yeah. But some people, why? Uh, you see, too many people. Some they go pray around. They, but they become enjoy to uh, at night time. But over here, you have uh, you can ride the boat, uh, tubing, uh, kayaking, they have over here. Yeah. But I think somebody say, why not too many people? Yeah. But some some of the people, they go play around up there, and they come sleep here at night. Yeah. Upstairs, they have the homestay too. ก็ t ีส different time different price คือข้าพเจ้าเนาะว่าวได้ไปแล้วว่าเป็นยังคนขึ้นไปเห็นพอเพิ่นว่าค้นนี่ระยะนี้บางค้นก็ขึ้นไปลินตัวเมืองแล้วมากลางคืนข้นขาเจ้าจะมานอนที่นี่เนาะแต่ว่าระยะนี้ข้าเจ้ายังไปไป,ไปเทีย่ยวไปเล่นอยู่ทางนอกให้เขาเ้าใจกันสั้นแล้วยูนิชันสามารถอลองเฮือได้ ดินกงยางได้เนาะแล้วก็ดินพายเรือหรือว่ดินขยักได้เนาะ,นะกะจะงามคนไหนจะงามงามดีเออตอนนี้นจะเป็นพายเรืองนอนเนาะเข็ยนพายเรืองก็สองสามคลิปข้าเจ้าขับเจ้าเคยว่ามาว่าขับข้าพเจ้าก็เฮียลินเฮิดยูทูบนี้มาได้เจ็ดปีแล้วแต่ไม่ได้รับเงินเดือนมาอย่างเดียวคนไหนแต่ใจมากกะ เดีไปเรื่อยๆเนาะคน้เนาะะกดไลค์มนลากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งใคนอยเเนาะเพื่อเปนกำลังใจ I learned how to do YouTube for seven years but never got benefit yet <laughs> but I still l o to do this yeah i s uh my Learning, yeah, my hobby. So I will keep in doing this until I, you know, yeah. Because now <laughs> I'm retired, 60, I'm 65 something. Yeah. I came to Laos like fifteen times when I. Left the country they fought 38 years exactly, yeah. And then come back 14 or 15 times. Yeah. Wow, very nice, very nice. So I am a mark so I'm a mark <coughs> <coughs> โอ้เห็นบ่มันมีซื้อต่างหากได้ข้อมูลจากเพิ่นแล้วเรือนแพรพ์ฟังนั้นเป็นไผเงินไผ่คำเนาะตัวนี้ก็อีกเจ้าของนึงอีกตัวนี้มันอย่างตัวนี้นเอนแร์ิเวอร์ไซด์ริเวอร์ไซด์เบิ่งนี่ว้าวแต่ว่าราคาซ้ำเดียวกันหมดเนาะ3 5 0 0 0นหม่นบ่ตัวคืนตัวนั้นริเวอร์ไซด์เด้อพี่นอ้องเด้ออ่าตัวนั้นริเวอร์ไซด์ตัวนี้ไผ่อย่ยงางเกาะไผเงินไผ่คำ ซีเมนต์ต้องเจ้าของต่างกันตัวนี้ซีเมนวางวางน้ำชิปวางน้ำชิปเนาะว,ว้าวแล้วตัวถึงหัน่นซีเมนแคนลาวนิยมน,น,น,นิยมโดยลัวต่อไปเป็นแคนแลาวโอ้ตัวนี้เรือนแพรน,นิยมเนาะประมาณห้าหกหลังเนาะต่อไปกระแมนแคนลาวมันได้เค,ย,คยเห็นเคยเห็นมีผาสามผ่ามีผาอย่างไรบอกเลยบอกตัวนี้ผาตึง้งผาตึง้งโอเค ผ่าตึ้งผ่าเหลืองเนาะต่อไปตัวที่กายมาเป็นผ่าท่อโอเคตัวนี้ผ่าเหลืองเนาะตัวนี้ผ่าผ่าตึ้งแล้วตัวกายมาเป็นผ่าท่อโอ้ผ่าท่อน้องข้ําเอ่อเขากายมาแล้วเนาะผ่าท่อน้องข้ําเนาะเห็นแล้วแล้วก็ผ่าตึ้งแล้วก็ผ่าเหลืองโอ้ได้ข้อมูลแล้วบัดนี้ได้ข้อมูลละขอบใจน้องซึ่งอย่างเนาะ เซตการยูนีตวะวะแต่สมเครื่องเก่าโอ้ซื้อติ่งได้ดดได้เพิ่นยูนี่ได้เด้ออะกอบแจน้องกันหลายเนาะกอบแจหลายเพราะในข้อมูลเนาะผาในไม่มีผาทอดเอกค้ำนะพี่น้องเด้อผาตึ้งแล้วก็ผาเรืองอ่าได้ละวันนี้แล้วก็เลือนแพฟักนั้นมันไพ่ไพ่เงินไพค่ค้ำที่มันซื้อไอสองไอ้น้องกันบ่บ่เอามาตั้งอยู่แบบเกอร์ไม่ไพ่โอ้ อยู่อยู่กองไม้ไผ่กองต้นไม้ไผ่ฉะนั้นเ่อยังว่าไผ่เงินไผ่คำว้าวต่อมาอีกคึ้นึงรีเวอร์ไซด์เป็นซื้อภาษาสกุลเนาะรีเวอร์ไซด์แพ้เรือนแพรตัวนี้แม่นวางน้ำทิพย์เซื้อเจ้าของเลยโอ้นางนางนางนั่นเห็นละเห็นใยูทูบก่อนในยูทูบจีร่าร่าแบบนี้เออสองเอ็นน้องผู้เดียวผู้เดียวเราบอกเพราะนั้นผู้ซอยที่บอกเนาะ เดี๋ยวนเ้มันแพนิมต่อขึ้นถึงไปจะเป็นแคลเลอร์แคลร์ก็เป็นเฟืองเฟืองเหลา,แล,ลาแล้วก็มีเฟืองดาวเด้อขาหน่อยเด้อเดแล้วโตไปอีกมีผ่าเหลืองฮะมีฮอมสเตย์มีฮอมสเตย์ไปอีกแล้วก็เป็นผ่าเหลืองบอกมันนี้ผ่าเหลือยงเอองัอ้นแพนผ่าเหลืองเนาะโอ้ได้ละเอียดแล้วบ่เนี่ยก็มุกขับใจเพราะว่าจะให้อ่า พี่น้องเขาได้ผู้นะบางคนบ่เข้าใจเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่น้องเข้าใจมัแล้วเนาะวันนี้เนาะว้าวเข้าใจมัแล้วันนี้ถ้าลงไปกองจะเป็นน้ำสามสายโอ้ยงมีลุงไปลุ้มอีกเป็นน้ำสามสายเฮือนแพ้ว้าวแต่ว่าราคาเนี่ประมาณเด็ดซ้ากันไหมเนาะตัวยุโรปน่าจะแพงเพราะว่ามันจะติดแอร์บางโอ้เงินแพ้จุลรปจะเป็นแอเป็นรูปแอว้าวว้าว มีไหลเงินแพ้ท่านนี้บุ๊มบิ๊เจ้าของเดี๋ยวเด้อข้าน้อยเด้ออ่าซับอีกนึงฟากนั้นรีวสิสไซผายเงินเพย์คัมเพราะว่ามันอยู่กล้องต้นไผ่มีไรมันจะพุ่นเนาะผ่าเลื้ยงเนาะเฟืองดาวมันบวมแล้วก็อย่างเงี้ยลิ้มเลยเอมอ,สอมอสเตย์ก่อนเออฮอมสเต้เฟืองดาว,าวเออแยนแลาว แพนนิยมวางเงินทิพย์โอเคแล้วก็ลงไปลุ่มไปลุ่มก็มีน้ำสามสายน้ำสามสายโอ้ได้ครบเมื่อไรบ่เนี่ยได้พี่น้องเด้อพอได้เป็นจริงจริงเริมแล้วลืมอีกว่าเห็มันจืดขอบใจมันน้องเอรายเห็มันจืดคลิปนี้ข่าวเจ้าจโบดีลีดเลยจะหักษาไปเลยเพื่อเอาซื้อไว้โอ้ตัวไผรเงินไพร์คำนี่อยู่กล้องกับใครเลยมันนี่ข้าเจ้าเฮ็ดอยู่นี่ข้าเจ้าสัมปทานเหรอ สมรทานเปล่าเป็นของเจ้าเลยบ่บริจาคเงินนี้แผ่บ่คือว่าจ่ายเงินให้แบบคณะ,ะบ้านบ่หรือว่าคณะเมืองบริจาคเบ่บริจาคโอ้ไม่ต้องมาสร้างแผลและเก็บกินเลยเก็บเอาเลยใจ่ายให้บ้านใจ่าายให้บ้บนเนาะโอเคใใใอืมว้าวอ่าได้ข้อมูลหลายว้าวมันมีสองฟังเลยพี่น้องเด้อ ถ้าท่านสามารถลีนกงยางได้เนาะลีนกงยางได้ลองเหือได้แล้วก็ขยักขิ่งได้เนาะมีสกีโบดได้บ่มีสกีโบดนั้นบอกตอนนั้นบ่มีสกีโบดเนาะมีแต่โอเคมีแต่ลองแพ้ลองเหือเนาะกงยางเนาะโอเคอย่า yeah, you can uh, do the kayaking here งเหี้ยเอาทูบิงเหี้ Like I said, too many names, I already say, say that too many name already yeah. It's different uh, owners over here, but it's the same price. 20, 50,000 a night cost you about 20 dollars yeah, for a night. Yeah. The homestead is the same price, yeah, it's the same price. Yeah. Okay, thanks for watching. Yeah. But don't forget to, to like สมัมิ s u b ับ r i b e h i l l e a s ขอบใจที่เข้าบบมาเป็นนะพี่น้องเนาะแต่อย่าลืมกดไลค์กดเพนตนกดติดตามพอบบกดกระดิ่ง r ม d e r ที่เมืองเฟืองอน้มลีก p r o วิ n c ์เวียงจันนครเวียงจันทเนาะ,ะนามคนนิดน้อยด้ยกดคนหลาย ว่าเขาจะไปลินในเมืองเขาจะก่สิลงมานอนนี่เนาะ